ถ้าคุณอยากได้ลายสาวผมแนะนำให้ใช้เจ้า G สิบสี่ เครื่องนี้ เพราะว่า สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมเช่นเคยครับ นบ Extreme IT วันนี้ผมได้รับโน้ตบุ๊ก Gaming อีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆ นั่นก็คือเจ้า Asus Zephyrus G สิบสี่ เครื่องนี้ ทำไมผมถึงบอกว่ามันน่าสนใจ เพราะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เรียกว่าเปิดตัวกันแบบอลังการยอดฮิต แล้วก็ยอดสั่งจองเนี่ยวันแรกนะครับ ขอย้ำว่าเปิดตัววันแรกขายหมดภายในทันทีนะครับ โอ้โห เรียกว่ามีแต่คนลอยคอแล้วก็รอคอยกันอย่างเยอะนะครับสำหรับเจ้า Zephyrus G สิบสี่ เครื่องนี้เนี่ย จุดเด่นของเขาเลยมันคือโน้ตบุ๊กไซส์ สิบสี่ นิ้ว ที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายเนื่องจากว่าเป็น Gaming โน้ตบุ๊กสเปคแรงกว่าเดสก์ท็อปแต่ให้น้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเท่านั้น แถมยังมีฟีเจอร์ฟังก์ชันลูกเล่นมากมายนะครับ อย่างแรกเลยเครื่องนี้ที่เรียกว่าเป็นการโฆษณาจุดเด่นกันเยอะแยะอย่างที่เปิดเครื่องบอกไป ด้านหลังของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะมีรูเม็ดไฟนะครับผมเรียกว่าสามารถปรับแต่ง setting ค่าไฟตามความต้องการของเราได้ สามารถขึ้นโลโก้ อาร์ โอ จี สามารถใส่เอฟเฟกต์หรืออย่างที่เท่ๆที่วันนี้ผมทำนะครับ นั่นก็คือเนี่ยบอกให้มันวิ่งเป็นตัวหนังสือนะครับ ขอไลน์หน่อยนี่เราก็เวลาไปนั่งร้านกาแฟใช่ไหมเจอสาวๆอะไรอย่างนี้อยู่ฝั่งตรงข้าม อยากจะอวดสาวสักหน่อยอยากน่ารักจังเราก็สามารถพิมพ์ได้ โดยนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาจะมี สอง รุ่นด้วยกัน มันเป็นรุ่น G สิบสี่ ที่มีไฟด้านหลังกับรุ่นที่ไม่มีไฟด้านหลัง ราคาจะแตกต่างกันออกไป ถ้าใครบอกว่าไร้สาระคุณก็ซื้อตัวที่ไม่มีไฟ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือสไตล์ของฉันเลย แนะนำให้จัดเลยครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน และในส่วนของจอภาพนะครับ แน่นอนโน้ตบุ๊ก Gaming เนี่ยจอมันคือปัจจัยหลักใช่ไหมเวลาเราเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยหน้าจอเราก็อยากได้หน้าจอที่สเปคเทพตัวนี้นะครับอยากจะบอกว่า ไอ พี เอส นะครับเป็นตัว ไอ พี เอส Panel เลย แล้วก็ในเรื่องของอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันทำให้มันสามารถตอบโจทย์ในการทำงานในการเล่นเกมต่างๆเนี่ย ถูกใจคุณอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเว็บแคมตัวนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าทาง ASUS ตัวนี้ไม่ได้ใส่กล้องเว็บแคมมาให้ เนื่องจากว่าตัวเครื่องมันเล็กขนาดเบาแล้วนะครับเขาเลยไม่มีตัวกล้องเว็บแคมมาให้ทางด้านบนอันนี้ ใครที่จะใช้งานอาจจะต้องไปหาซื้อมาใส่เพิ่มเติมดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ฟังก์ชันคีย์บอร์ดต่างๆเนี่ย เครื่องนี้เรียกได้ว่าให้คีย์บอร์ดที่สามารถกดได้ง่ายแล้วก็กดได้สบายมาก เนื่องจากว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นปุ่มแบบแนวสูงนะครับทำให้เวลาเรากดลงไปเนี่ยมันจะมีระยะการกดที่ได้ feeling และดีมากๆนะครับ ทางด้านบนตรงนี้จะมีปุ่มมัลติมีเดียที่สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ปิดไมโครโฟนได้นะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนี่จะเป็นปุ่มที่เจ๋งมาก เป็นปุ่ม อาร์ โอ จี นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยซอฟต์แวร์ของทาง อาร์ โอ จี ก็จะมีการเด้งขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องจะอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งความเจ๋งของเครื่องนี้คือลำโพง เครื่องนี้ให้เสียงที่เรียกได้ว่าใช้งานได้เป็นอย่างดี ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียบลำโพงตั้งโต๊ะลำโพงแยกก็สามารถได้feeling ในการเล่นเกมที่ดีมากนะครับ ตัวสเปคเครื่องนี้วันนี้ผมรีวิวเนี่ยเป็นตัวเวอร์ชั่นขายจริงแล้ว ถ้าก่อนหน้าไปเมื่อ หนึ่งถึงสอง เดือนที่แล้วเนี่ยผมเคยรีวิว G สิบสี่ ตัวนั้นมันเป็นเครื่องที่ทางเมืองนอกส่งมาให้ผมนะครับเขาจะเป็น CPU Ryzen เก้า ใช่ไหมพร้อมกับ สองพันหกสิบ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว AMD Ryzen เจ็ด สี่พัน Series นะครับก็คือ สี่แปดศูนย์ศูนย์ HS นะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยจะเป็น GeForce GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Ti ก็เรียกว่าท็อปสุดตารางของตัวการ์ดจอ GTX แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เขามี Perfect Warranty นะครับในเรื่องของการรับประกันถ้าสมมติคุณทำตกเอ้ยและเครื่องพังนะครับผมเขาก็ยังสามารถรับประกันได้อยู่นะครับอันนี้แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะมีในโซนของ Touchpad ด้วย Touchpad มีมาให้ค่อนข้างขนาดใหญ่ แล้วก็ไม่ได้มีปุ่มแยกซ้ายขวาอันนี้ก็คือเป็นการกดครั้งเดียวใช้งานได้ทันทีนะครับในเรื่องของการระบายความร้อน เครื่องนี้จะมีรูระบายความร้อนอยู่ทางด้านบนในตัวจออยู่ สอง รูซ้ายขวานะครับตรงนี้เนี่ยออกแบบอาจจะดูเหมือนกับว่าเวลาลมร้อนมันจะเป่าโดนจอสักนิดนึงนะครับอันนี้แต่ว่าบอกเลย ค่อนข้างเย็นสำหรับเครื่องนี้ผมลอง test ทดสอบแล้ว เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อมาดูทางฝั่งขวามือกันก่อนเลยนะครับ การเชื่อมต่อขวามือจะมีในเรื่องของพอร์ต USB Type C นะครับ แล้วก็ตัว USB Type A รวมกันเป็นทั้งหมด สาม พอร์ตด้วยกัน มีรูระบายความร้อนที่จุดทางฝั่งด้านนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ไฮไลท์เด็ดของเครื่องนี้เลย จะมีในส่วนของแจ็ค DC adapter ครับ ก็ยังไม่ใช่ไฮไลท์นะครับ ตัวนี้ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ยังดูเฉยๆ แต่ความเจ๋งของพอร์ตนี้ครับ มันเป็น USB Type C ที่รองรับในเรื่องของ พี ดี Charge ด้วยนะครับ อันนี้คือโน้ตบุ๊กตัวนี้ พี ดี Charge มีมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแจ็ค สามจุดห้า มิล ตัวนี้จะเป็นแบบ combo สามารถใช้พวกหูฟังสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆ ได้แต่ แอบผิดหวังนิดนึง จริงๆ เขาน่าจะให้เป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า แยกมาเลยทั้งหูฟังอันนึง ไมโครโฟนอันนึง เพราะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้วันแรกที่ผมได้รับมาเนี่ย ผมคิดเลยว่ามันคือโน้ตบุ๊กทำ live stream อย่างแท้จริง ด้วยพลังของ CPU ที่โหดมาก โดยเฉพาะ body ที่มันมากับตัว Ryzen เก้า มันคือเครื่องยิง live stream พกพาได้นะครับ ไม่ว่าการ์ดจอก็แรงดี CPU ก็แรงดี น้ำหนักที่เบานะครับ คือเครื่องนี้ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างจริงๆ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังของฝาเครื่องตัวนี้ก็จะมีในส่วนของฝาที่เจาะรูระบายความร้อนด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูเล็กๆนะครับ อันเนี้ยถ้าเราเปิดออกมาก็จะเจอพัดลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแถบให้อากาศเย็นเข้าไปได้ มี Windows สิบ แถมมาให้ แล้วก็มีตัวยางรองอะไรต่างๆ ครบหมดนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี รายละเอียดเก็บสวยครับ ตรงนี้มีบาร์โลโก้ ASUS ที่เรียกได้ว่า โอ้โห นี่มันคือเครื่อง ROG สายเลือด ROG อย่างแท้จริง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองแกะเครื่องตัวนี้ดูกันดีกว่าว่าไส้ในเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับ อ่ะตอนนี้ก็แกะน็อตออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถยกเปิดฝาได้แบบง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้บัตรแข็งใช้เล็บแบบเกี่ยวนิดนึงมันหลุด อันนี้อัปเกรดค่อนข้างง่ายนะครับ ด้านในตรงนี้จะมีฉนวนกันความร้อนออกมา เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็น สิบสี่ นิ้ว เวลาเราเล่นคอมจริงๆเนี่ยเราจะวางตักแล้วก็เปิดเครื่องใช่ไหมเขาจะมีฉนวนตัวทองแดงครับกันความร้อนออกมาทำให้มันไม่ร้อนไม่ลวกขาของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านในครับ ตรงนี้นี่บอกได้เลยว่าสเปคเขาแรงแล้วก็ body ด้านในเนี่ยจัดเต็มและสวยงามมากๆ จะมีในส่วนของพัดลมระบายความร้อน สอง ฝั่งนี้ หนึ่ง จุด นี้ หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ heat pipe เนี่ยจะมี หนึ่ง เส้น สอง เส้น สาม เส้น สี่ เส้น ห้า เส้น หก เส้นด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด หก เส้นแบ่งเป็น สอง เส้นยาวๆ ด้านบนนะครับ แล้วก็เส้นนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับฝาครอบ อันนี้รู้สึกจะไม่ใช่ heat pipe มั้ง ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เส้นด้วยกันนะครับ มี ห้า เส้น ในเรื่องของการอัปเกรดแรมครับ ตัวนี้เป็นแรมแบบแถวเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นแปดกิกหนึ่งแถว เครื่องนี้อัปเกรดแรมได้สูงสุดรู้สึกจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิก ก็คือเป็นแรม สิบหก กิกนำมาใส่แล้วก็ฝังบอร์ดอีก แปด กิกนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นแรม สอง แถว เป็นแรมแถวเดียว ใครอยากอัปเกรดต้องถอดแรมใส่ใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้ครับ อยู่ทางฝั่งช่องตรงนี้นะครับ ก็ใช้ความจุขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิก ใครอยากอัปเกรด เอ็ม ดอท ทู ต้องแกะถอดใหม่ เพราะว่าไม่มีช่องให้ทำการอัปเกรดแล้ว แต่ถามว่า ห้าร้อย กิกใหม่นี้เพียงพอไหมผมมองว่า พอใช้งานได้อยู่ ถ้าเราไม่ได้ลงเกมแบบโอเวอร์แบบต้องมีทุกเกมอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าคุณแบบเป็นคนที่ต้องมีทุกเกม ลงโปรแกรมทำงานเต็ม ก็อาจจะต้องแกะอัปเกรดเป็น SSD หนึ่ง เทราไบต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็นแบบแบตเตอรี่ สี่ เซลล์ด้วยกัน มีลำโพงด้านซ้าย มีลำโพงด้านขวาด้วยกันนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่ออะไรต่างๆ เก็บงานได้ดีมากๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test เกมกันดูดีกว่าว่าเครื่องนี้แรงขนาดไหน ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไป ตัวนี้จะเป็น AMD Ryzen เจ็ด สี่แปดศูนย์ศูนย์ เอช เอส นะครับ ไฮไลท์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบแปด core สิบหก thread เลยคือ CPU ตัวนี้จัดเต็มมาก แล้วก็ความเร็ว กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยเขาอยู่สูงถึง สี่จุดสาม กิกเลยทีเดียวนะครับ ตัวเมนบอร์ดหรือว่าตัวโมเดลของเครื่องนี้จะเป็น จี เอ สี่ศูนย์หนึ่ง ไอ ยู ด้วยกัน BIOS อัปเดตล่าสุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM หรือ Memory ตัวนี้เครื่องนี้วิ่งที่ RAM bus สามพัน ซี แอล ยี่สิบสอง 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 ห้าสิบสอง เป็น RAM แบบ สิบหก กิกเลยนะครับ เป็น RAM ของทาง Micron นะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Ti with Max-Q Design นะครับ ก็เรียกว่าท็อปสุดในตระกูล จี ที เอ็กซ์ แล้ว แล้วก็ในส่วนของคะแนน CPU ตัวนี้อยากจะให้ดูแบบเต็มๆตาครับ Single Thread ไม่น่าเชื่อนะครับ ได้ ห้าร้อยยี่สิบห้าจุดแปด พอเอามาเทียบกับอย่าง Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที่เป็น CPU Desktop เนี่ย บอกได้เลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ Single Thread แรงกว่า Desktop ไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Multi Thread จี้กันมาติดๆครับ ได้ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง Desktop ได้ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่แรงชน Desktop ได้จริงๆ ในส่วนของคะแนน Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ ได้คะแนนที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด แต้มด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของ SSD ในเครื่องที่แถมมาให้เนี่ย Read วิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย Write วิ่งอยู่ที่ประมาณ พัน นะครับ แล้วก็ค่า Random สี่ เค วิ่งอยู่ที่ สี่สิบห้า ถือว่าเป็น SSD เรียกว่าเกือบจะโคตรแรงเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัว ทรี ดี Mark Fire Strike นะครับ ได้คะแนนที่ หนึ่งหมื่น สองพันหนึ่งร้อยสิบ แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเป็นในส่วนของ ทรี ดี Mark Time Spy นะครับผมจะได้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบสอง แต้มด้วยกันนะครับ ถือว่าสูงมากสำหรับเครื่องนี้ทั้งการ์ดจอทั้ง ซี พี ยู จัดเต็ม สำหรับเกม พับ จี นะครับ เราก็ปรับ setting ไว้ที่ Full Screen Full เอช ดี แล้วก็ Graphic Quality ต่างๆเนี่ยปรับเป็นแบบ Ultra นะครับ ในส่วนของความร้อน ตรงนี้บอกได้เลยว่ายังคงคุมเกมออกมาได้ดีอยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบเอ็ด องศานะครับ อันนี้ปล่อยแบบพัดลม auto เลยไม่ได้เสียงดังอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นเสียงพัดลม gaming ทั่วๆไป ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ run อยู่ในช่วงประมาณแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขี้เกียจทำงานไปไหนนะครับ กับ Ryzen เจ็ด บน Body G สิบสี่ ซึ่งจริงๆ ผมเคยรีวิวตัวที่เป็น Ryzen เก้า นั้นก็จะโหดกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แต่แค่นี้ผมมองว่าเล่นเกมเหลือๆแล้ว พับ จี ก็นี่ขนาดการ์ดจอแค่เป็นซีรีส์ จี ที เอ็กซ์ ยังไม่ได้ขึ้น อาร์ ที เอ็กซ์ ก็ยังคงได้ประมาณ แปดสิบ กว่า frame rate แบบไม่มีตกเลยทีเดียวครับ เกมหนึ่งนะครับที่กินสเปคมากๆ ก็เป็น Battlefield V ตัวนี้เราปรับ Setting เป็น Full Screen แล้วก็ Graphic Quality ก็ยังคงเป็น Ultra นะครับ ตัวนี้เป็น Full Screen Full เอช ดี นะครับ DirectX สิบสอง เปิดนะครับ ในส่วนของ ดี เอ็กซ์ อาร์ เราจะไม่ได้เปิดเพราะว่ามันไม่ใช่ อาร์ ที เอ็กซ์ ตัวนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ นะครับ ก็แล้วว่าเปิดสุดทุกอย่างปิด VSync เพื่อที่จะดู frame rate สูงที่สุดเท่าที่ทำได้สำหรับเครื่องนี้นะครับผมก็ frame rate ครับ หกสิบเอ็ด เฟรม หกสิบสาม เฟรมนะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงที่เล่นได้สบายๆ ไม่จำเป็นต้องไปการ์ดจอใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ ก็เล่นได้อยู่นี่ เหลือๆครับ บอกได้เลย เปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู เกมนี้ก็จะโหดขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่าเกมนี้กิน ซี พี ยู เยอะจะอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆ ไม่ใช่นัยยะ เครื่องนี้พูดได้เลยว่าเล่นเกมไปด้วย live stream ไปด้วยเหมือนคอม พี ซี ได้สบายๆครับ เพราะความแรง ซี พี ยู ตัวนี้เรียกว่าเทียบเท่าเดสก์ท็อปอย่างตัว Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เลยก็ว่าได้ นี่ เกมนี้อุณหภูมิการ์ดจออยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด boost ก็ได้ตามนี้นะครับ ตามภาพ สามจุดแปดถึงสี่จุดหนึ่ง กว่าๆ ประมาณนี้ครับ สำหรับเกม Call of Duty นะครับผม ผมก็ปรับภาพเป็นแบบ Full Screen Full เอช ดี นะครับ Render Resolution ก็ปรับสุดหมดเลยนะครับ ในส่วน Graphic Quality ก็สุดทุกอย่างนะครับ เรียกว่าปรับสุดหมด มีแค่ค่าเดียวก็คือตัว DirectX Ray Tracing ที่ผมไม่ได้เปิดนะครับ ก็ลองมาดู Frame Rate ลองมาดูค่าต่างๆกันดูนะครับ Frame Rate เฉลี่ยเนี่ยอยู่ในช่วง แปดสิบ บวกบวกตลอดเวลานะครับ ความร้อนการ์ดจออยู่ในช่วง แปดสิบ องศาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ จี พี ยู ที่หลายๆคนชอบกังวลมัน run เต็มไหมผมบอกเลยว่า run ได้เต็มประสิทธิภาพอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ย ซี พี ยู use จะใช้อยู่ในช่วงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับเนี่ยก็ สามสิบห้า สี่สิบ อยู่ในช่วงประมาณนี้ frame rate ก็เรียกว่าเหลือๆ การระบายความร้อนจัดการดี frame rate นิ่ง เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ สิบสี่ นิ้วที่โหดมากๆในปี สองพันยี่สิบ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทดสอบเจ้าเครื่อง G สิบสี่ เครื่องนี้ผมบอกได้เลยว่าความแรงเนี่ยมันตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน ไม่น่าเชื่อว่าโน้ตบุ๊กเครื่องเล็กๆเครื่องนี้ มันจะแรงกว่าเจ้า Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เสียอีกนะครับ Single Thread นี่คือแบบแซงไปไกลเลยทีเดียว Multi Thread อาจจะตามหลังอยู่นิดๆหน่อยๆอันนั้นไม่ใช่นัยยะสำคัญ แต่อย่าลืมว่าเครื่องนี้มันพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทด้วยกันนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันรู้สึกแพงจังการ์ดจอแค่ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti แต่นี้ต้องบอกก่อนมันเป็นในราคาของเวอร์ชั่นที่มันมีไฟด้านหลังอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติคุณไม่อยากได้ไฟด้านหลัง มันก็จะมีราคาที่ถูกลงไปอีก ก็ลองดูตามความต้องการแต่บางคนบอกว่ามันคือ accessory มันคืออุปกรณ์ที่ทำให้ดูเท่มากยิ่งขึ้น ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวครับ ฝากกันไว้ครับสำหรับเจ้า ROG G สิบสี่ Zephyrus เครื่องนี้สำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พิเศษสำหรับใครที่ดูคลิปรีวิวนี้จบ ASUS ใจดีแจกโค้ด Resident Evil สาม จำนวน สาม รางวัลด้วยกัน เพียงแค่เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์แฟนเพจ Facebook Extreme IT กับโพสต์ที่ผมแชร์คลิปรีวิวนี้ออกไปนะครับ ไปคอมเมนต์เลยทำไมถึงอยากได้เจ้า G สิบสี่ เครื่องนี้ แล้วรอลุ้นเลยครับ ง่ายๆ อย่าลืมกดแชร์เป็นสาธารณะด้วยนะ ไปแล้วครับ